สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู ที่ดินนะฮะที่ดิน2งาน64ตารางวาอยู่ที่บ้านสันทุ่งพัฒนานะฮะตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เข้าจากถนน 1190 นะฮะ ถนนจำบอนเหมืองง่าเข้ามาเพียงแค่ 50 เมตรนะฮะลูกค้า ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะติดถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่ 21 เมตรนะฮะลูกค้าตั้งแต่กำแพงนะฮะจุดกำแพงตรงนี้นะฮะ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะฮะ ลักษณะเป็นที่เนิน slope นะฮะลักษณะเป็นที่เนิน slope ตรงนี้นะฮะตรงนี้เจ้าของแจ้งมาว่าขายที่ดินนะฮะขายที่ดิน แถมตัวบ้านนะฮะแถมตัวบ้านให้ไปเลยนะฮะลูกค้าเป็นบ้านหลัง เป็นบ้านเก่าๆนะฮะลูกค้าพื้นที่นี่ก็ลักษณะเป็นรูปตัว L นะฮะ มีกิ่งไม้นะฮะมีต้นไม้หลากหลายนะฮะอยู่ในพื้นที่นะฮะค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะฮะ แปลงนี้เราไม่อาจจะบินมุมสูงให้ทุกท่านดูได้นะฮะอาจจะเห็นไม่ทั่วนะฮะลูกค้านะ ก็ดูภาคพื้นดินกันไปเลยนะฮะ แปลงนี้เจ้าของแจ้งขายมาที่ 360,000 บาทนะฮะลูกค้า 360,000 บาทครับ เฉพาะพื้นที่ก็คุ้มนะฮะคุ้มมากเลยนะฮะ ด้านในก็จะมี ตัวบ้านนะฮะตัวบ้านตึกเดี่ยวนะฮะ มุงกระเบื้องนะฮะ เป็นที่เก็บของนะฮะลูกค้าเป็นที่เก็บของไปแล้วนะฮะเจ้าของเขา อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยแจ้งว่าไม่สามารถมาเปิดประตูให้ได้นะฮะลูกค้านะ พื้นที่นะฮะพื้นที่แปลงนี้อยู่ที่2งานนะฮะ2งาน64ตารางวานะฮะหน้ากว้างที่21เมตรนะลูกค้านะ ลักษณะเป็นรูปตัว L ดังที่เราแนบไว้ให้เลยนะฮะ ห่างจากเซ็นทรัลเชียงรายนะฮะห่างเซ็นทรัลเชียงรายเพียงแค่26กิโลเมตรนะฮะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวง34กิโลเมตรนะฮะเข้าออกจาก ถนนหลักนะฮะเพียงแค่50เมตรเท่านั้นนะฮะ ด้านซ้ายแปลงก็จะได้รั้วถาวร1ด้านนะลูกค้า ด้านหลังติดกับ ทางนะฮะทางเข้า ไร่เข้าสวนอีก จุดหนึ่งนะฮะ แนวด้านหลัง น่าจะเป็นทางเข้าสวนเขานะลูกค้านะ ทางเข้าสวนเขานะฮะ ต้นสักนะลูกค้านะหลายต้นเลยทีเดียวนะอยู่ในพื้นที่นะฮะ ต้นไม้ใหญ่นะฮะ แปลงนี้แค่พื้นที่ก็คุ้มแล้วนะลูกค้านะ ตัวบ้านเป็นปูนนะฮะลูกค้านะเป็นปูนแล้วก็ โครงนะฮะโครงเป็นไม้นะฮะกระเบื้องเป็นลอนคู่นะฮะ เป็นบ้านลักษณะโบราณนะฮะ ด้านหลังเป็นที่ต่ำนะฮะลูกค้านะด้านหลังเป็นที่ต่ำ เป็นเนิน slope ไปนะฮะ ก็มีเพื่อนบ้านนะลูกค้ามีเพื่อนบ้าน ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะฮะ ต้องเคลียร์พื้นที่นะลูกค้านะ ต้องเคลียร์พื้นที่ถึงจะดูสวยนะดูดีนะฮะ พื้นที่ติดกันนี่เขาก็ขายนะฮะ80 ตารางวาเขาขายอยู่ที่ รู้สึกว่า 320,000 บาทนะลูกค้านะ พื้นที่ติดกันนะฮะ ก็กั้นรั้วไม้นะฮะ ด้านนอกต่อเติมเป็นโครงเหล็กนะลูกค้า ด้านหน้าแปลงก็จะมีโรงนะฮะโรงจอดรถนะลูกค้าโรงจอดรถให้นะฮะ แค่พื้นที่นะลูกค้านะแค่พื้นที่ก็คุ้มแล้วนะฮะแปลงนี้ มีบ่อน้ำนะฮะมีบ่อน้ำโบราณหนึ่งบ่อนะฮะ ลักษณะตื้นนะลูกค้านะ ลักษณะไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะฮะต้อง ขุดลอกเพิ่มเติมนะฮะถ้าจะใช้นะฮะใช้ประโยชน์จากบ่อนี้นะฮะ บ่อนี้ก็จะอยู่มุมหัวแปลงนะฮะไม่เกะกะทางเข้าออกนะฮะ ทางเข้าออกจะเป็นถนนคอนกรีตนะลูกค้านะรถยนต์เข้ามาได้นะฮะ รถยนต์เข้ามาได้แต่สวนกันไม่ได้นะฮะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะฮะ4 เมตรรวมไหลทางนะลูกค้า ทางเข้าออกประมาณ50 เมตรนะฮะ50 เมตรนี้ถึงถนนหลัก1190นะฮะ จำบอนเหมืองง่านะลูกค้านะไป อำเภอพานได้นะฮะ ถนนเส้นนี้ เลี้ยวขวาก็จะเชื่อมต่อถนน1020เชียงรายเทิงนะฮะ700 เมตรนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นทางเข้าออกนะลูกค้า ด้านหน้าแปลงตรงข้ามก็จะมีร้านขายของเบตเตอร์เล็ตนะฮะ เขาออกเพียงแค่50 เมตรเองนะฮะ50 เมตรก็ซ้ายขวาก็มีบ้านเพียงแค่ ที่ใช้ทางนี้นะมีแค่3หลังนะลูกค้านะ ที่เห็นอยู่นะฮะเข้าซอยนี้มีแค่3หลังเองนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ